สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ โชว์รูมของเราก็อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าประสงค์จะมาชมรถหรือมาคุยกับที่ปรึกษาการขายนะครับ ก็โทรมานะครับ เดี๋ยวแนะนำทางให้นะครับ หรือว่าแชร์ location ให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อของผมนะครับ 0895220077 นะครับ ผมเซลนัทนะครับ ก็ยินดีบริการยินดีรับใช้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ เป็นหัวลากแน่นอนนะครับ แล้วก็หางให้ดูโผล่มาแพรมๆนะครับ สีเขียวสวยเลยนะครับ เป็นหางลากกึ่งพ่วง3เพลานะครับ พื้นเรียบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ตามผมไปเลยครับ ครับผมและคันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะฮะของเรานะครับ หัวลาก GXZ 360 แรงม้า เป็นหัวลาก 10 ล้อนะครับ ขับเคลื่อน 2 เพลานะครับมีเฟืองท้าย 2 ลูกนะครับ ก็เหมาะกับทุกเส้นทางครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังถนนทางเรียบนะครับ หรือทางฝุ่นก็ได้นะครับเพราะเหมือนรถ 4 wheel drive นะครับเพลาท้ายทั้ง 2 เพลานะครับ ก็มีเฟืองท้ายก็สามารถขับเคลื่อนได้แบบขับเคลื่อนทั้ง 4 ดุมล้อนะครับ มี diff lock ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ทุกสภาพถนนนะฮะ คันนี้นะครับก็ติดตั้ง Aeromax นะครับ หรือว่าหมวกหัวเก๋งนะครับ ของแท้จากโรงงาน Isuzu สวยงามลงตัวกับรถเลยทีเดียวนะครับ คลุมมาถึงด้านข้างนะครับ บริเวณหลังหัวเก๋งชื่อเขาเรียกว่าลักษณะเป็นจอนนะครับ ต่อเนื่องมาจนถึงตัวโป่งประตูนะครับเข้ากันลงตัวลงตัวนะฮะคันนี้นะครับ ลากหางพื้นเรียบนะครับ กึ่งพ่วง3เพลานะครับ ในส่วนหัวลากของเราก็รีวิวกันเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็คร่าวๆกันแล้วกันนะครับยางอะไหล่ต้องมีนะครับรถทุกคันนะครับ จาก Isuzu ต้องมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับระบบเบรกเป็นลมล้วนนะครับไฮเทคที่สุดนะครับ ของระบบเบรกของรถบรรทุกแล้วนะครับ ถังเก็บลมเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะครับ ตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ บริเวณด้านหลังหัวเก๋งนะครับ ก็จะมี ต่อระบบไฟระบบลมนะครับแล้วก็มีสปอตไลท์แสงสว่างนะครับมาสำหรับ จำระบบที่ด้านหน้าของตัวหางนะฮะตัวนี้ ชอบนะครับสีสันสดใสนะครับสีเขียว สะดุดเด่นมากเลยนะฮะ มีตะกร้าเก็บผ้าใบนะครับ นี้โปหน้าก็ คันนี้ต่อมาจากอู่มีโชครุ่งเรืองกิจนะครับก็เป็นอู่ในพื้นที่จังหวัดโคราชของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้โปหน้าเป็นแบบถอดออกไม่ได้นะครับก็จะเชื่อมติดกับตัว พื้นไปเลยนะครับตัวนี้ ทวิตล็อกคันนี้นะครับ8ตัว นะครับ8ตัว ก็สามารถบรรทุก สินค้าต่างๆที่วางไปบนพื้นเรียบๆอย่างเงี้ยฮะ หรือเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้นะครับตู้ยาว40ฟุตหรือตู้สั้น20ฟุตนะครับ วางได้2ตู้นะฮะ ถ้าจะวางตู้สั้น20ฟุตตรงกลางรถนะครับก็ จะต้องสั่งเป็นทวิตล็อกนะครับ12ตัวนะครับ12ตัวนะฮะ ก็จะเพิ่มมาอีก4ตัวนะครับ ตัวกาดข้างก็จะทำเป็นแบบนี้ฮะ ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะฮะเหล็กกล่อง ก็เรียบๆครับทำสีเขียวสลับขาวนะฮะไฟข้างเป็น LED นะครับ มีจุดผูกเชือกนะครับ จุดผูกเชือกคุมผ้าใบอะไรต่างๆนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ นี่บางคน เพลาหลังทั้ง3เพลานะครับก็เป็น เหล็กแผ่นชิ้นเดียวนะครับคุมตั้งแต่เพลาหน้าไปจนถึงเพลาท้ายเลยนะครับ เรามาดูยางกันบ้างครับ ทางมีโชคก็จะใส่เป็นยาง Maxxis นะครับ Maxxis รุ่น MT 212 นะครับ กระทะล้อน็อต10ตัวนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางล้อ 22.5 นิ้วนะฮะ เพลาเลือกใช้เป็นของฟู่เหอนะครับฟู่เหอ ทำสีที่หัว ดุมล้อนะครับเป็นสีเขียว ก็จะมี จุดเสียบ เหล็กนะครับ เอาไว้กั้นของตกเนาะ แล้วก็เขาจะเก็บเหล็กไว้ตรงนี้ ด้านใต้พื้นนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ10ตัวนะครับประมาณ10ตัว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ก็มีชื่ออู่ติดไว้อย่างชัดเจนนะครับ อู่มีโชคอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ชมงานกันครับ หางกึ่งพ่วงพื้นเรียบนะครับก็มีหลายๆบริษัทที่ผลิตนะฮะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบ ตามชื่อเสียง หรือว่าความรู้จัก ที่ลูกค้าได้รู้จักอู่นั้นๆมานะครับ ก็สนใจอู่ไหนนะครับเลือกเองได้เลยนะครับ ตามความชอบตามความสนใจตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถหัวลาก หรือรถบรรทุก แบบอื่นๆนะครับก็สามารถโทรติดต่อทางเซลนัทได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0895220077 นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ สามารถดูรีวิวดูคลิปต่างๆนะครับ จากทางช่อง Isuzu Truck for Sale ก็ได้ตอนนี้เรามีคลิป รถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก Isuzu กว่า200 คลิปแล้วนะครับ ที่จะให้ท่านได้ศึกษา ได้เห็นได้ทราบข้อมูลกันนะครับ ถ้ายังไม่เคลียร์ยังไม่กระจ่างสามารถโทรหาเซลนัทนะครับถ้าโอเคแล้วนะครับชัดเจนแล้วมั่นใจแล้วคุยกับเซลล์รู้เรื่องแล้วนะครับก็สามารถจองนะครับสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับรับจองออนไลน์ บริการส่งไฟแนนซ์ไปหาไปเซ็นสัญญา เก็บเอกสารถึงที่บ้านนะครับ แล้วก็ ส่งมอบรถฟรีทั่วไทย ทุกกระบวนการไม่มีค่าใช้จ่ายเก็บเพิ่มนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงยนต์นะครับ เราเป็นดีลเลอร์จำหน่ายรถบรรทุก Isuzu รุ่นใหม่ป้ายแดง และรถปิกอัพรถอเนกประสงค์ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ ท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็ฝาก กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้อาทิตย์ ละประมาณ 2-3 คลิปนะครับ เป็นเนื้อหาเป็นรายละเอียด นะครับเกี่ยวกับรถใหม่ป้ายแดง รถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่นนะครับตัวถังทุกรูปแบบนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ